โอเคนะครับก็สวัสดีครับผมจะมาอ่านมังงะเรื่องบันทึกราชาอมตะนะครับตอนที่ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณเพจผู้แปลนะครับเพจกุหลาบสีครามนะครับก็ใครที่อยากจะไปอ่านเองผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมก็ผมจะทิ้งเบอร์ wallet ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปนะครับ หรือถ้าใครอยากผมลงคลิปเร็วก็โอนมาได้นะครับ โอเคไปชมคลิปกันเลย นี่เบอร์ wallet ผมนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องก็โอนมาได้นะครับเป็นค่าแรงใจนะครับ โอ้คนเยอะจัง นั่นมันพี่น้องจากนิกายกวงเต๋านี่นะ สนใจจะมาร่วมมือกับข้าหรือไม่แล้วเราจะร่วมมือกันจัดการสหายจากนิกายชางหลาน อย่าอย่ามองตานาง เจ้าคิดว่าพวกเราจะเชื่อเจ้าหรือไง ถือว่าเจ้ามีบุญวาสนา พวกเราไป ฮ่า น่าเสียดายจัง ที่ไม่ยอมเล่นกับข้าด้วย พวกเจ้าสนใจจะมาเล่นกับข้าหน่อยไหม เบิกเนตร ไปให้พ้น ฮึมไม่เลวเลยเจ้าหนุ่มเราต้องได้พบกันอีกแน่นอน เอ๊ะนางหายไปแล้ว เป็นวรยุทธ์มายาที่น่าสะพรึงอะไรเช่นนี้ นางไปแล้วล่ะศิษย์น้องลีข้าจะช่วยคุ้มกันให้เจ้าเอง เร็วเข้ารีบบ่มพลังกับหญ้าระดับก่อเกิดนั่น แล้วทะลวงระดับสู่ขั้นที่แปดของขอบเขตก่อเกิดเถิด ลีฟูเฉินได้ทะลวงระดับสู่ขั้นที่แปดได้ในเวลาอันสั้น ในขณะที่หลิว ก็ได้บังเอิญเข้าปะทะกับเฟิ่งเต๋าต้วนให้ แม้กระทั่งไปเต๋ากับ หลินหวังชิ่งคอยสนับสนุน ก็ยังไม่มีวี่แววจะเอาชนะเขาได้ ศิษย์พี่ต้วนพวกเรามาสนับสนุนท่านแล้ว หนีไป นี่นี่กายเทียนชา นี่กายฉางหลานจะต้องถูกทำลาย <laughs> สมุนไพร เอ๊ะดูนั่น หลิวหูหวางกำลังถูกตามล่า โดยคนเจ็ดคน เราต้องไปช่วยเขา ฮ่าฮ่า ข้ารอดแล้ว สายไปแล้ว หลิวหู่หวางตายซะย่า บ้าเอ้ย เฮ้ยอะไรกัน ศิษย์พี่หลีโดนดันกลับงั้นหรือ ทุกคนโจมตีพร้อมกัน ฆ่าทิ้งอย่าให้เหลือ สิสิศิษย์น้องลีรีบคิดหาทางหนีเถอะ พวกมันมีกันแค่เจ็ดคนเอง ถ้าพวกมันกล้าเข้ามาก็ฆ่าทิ้งให้หมด ไอหลี่ฝูเฉิน ยอดเยี่ยม ข้าจัดการพวกสวะนี่เอง อย่า <laughs> จะไปไหน คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า เอื้อ เอื้อ ไม่ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> เหลืออีกสองเดี๋ยวข้าจัดการพวกเจ้าแน่ ลีฟูเฉินอย่าพยองนัก ตัวไหนโจมตีมันพร้อมกันเถอะ อย่า ไปตายซะไอลีฟูเฉิน เอื้ออะไรกัน ชิ ไอหลีฟูเฉิน ตายยากนักนะ อย่า อ่า ไปเร็ว สารเลว ศิษย์พี่ท่านกำลังสู้กับใคร เจ้ามารกระบี่หลี่ฝูเฉิน แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่ตอนนี้อยู่ขั้นที่แปดแต่ถ้าเกิดมันทะลวงระดับได้ แล้วก็ ข่าวร้าย หนึ่งหนึ่งในคนที่ฆ่าไปเมื่อกี้มีหญ้าระดับก่อเกิดอยู่ อะไรนะ ตามไปเร็ว เราไม่สามารถปล่อยให้มันบ่มเพาะด้วยหญ้านั้นได้ <laughs> ขอแจมด้วยดีไหมนะ พวกพวกมันมาแล้ว บ้าเอ้ยผ่านไปไม่ได้เลย หลีกไป ต้วนไห่ต้วนหมูเย่ไปเลย สามหัวหน้าศิษย์สายใน รวมพลังกันโจมตีถึงแม้จะป้องกันด้วยโล่ระดับลี้ลับ ศิษย์พี่ ถูกฝ่ามาโดยง่าย เฮ้ไอหลี่ฟูเฉินออกมาซะ เฮ้ย มันทะลวงระดับมาได้แล้วหนีเร็ว อยากหนี มันไม่ง่ายเช่นนั้นหรอก แรงแรงสั่นสะเทือนอะไรเช่นนี้ราวกับว่าภูเขาถล่มลงมาเลย เออพลังอะไรกันเนี่ย นั่นมันพวกศิษย์พี่นี่ เจ้าทำตัวเองนะ เออ ปีศาจขาวและปีศาจดำจะเป็นคู่มือให้เอง ปีศาจขาวและปีศาจดำหากร่วมมือกันจะสามารถสร้างพลังทำลาย ได้อย่างมหาศาล อยู่เฉยๆอะอะอะไรกัน โจมตีมันพร้อมกันเถอะ เจ้ากล้าดียังไงถึงมาฆ่าคนของนิกายหลิงอิ่งของข้า ไอหลีฟูเฉิน เจ้าต้องตาย วิญญาณเด็ก นิกายหลิงอิ่ง เหมยเซี่ยวเหมา แค่เจ้า เอ๊ะ ไปให้พ้นเออ เออหลี่ฝูเฉิน บอกข้าสิข้างดงามหรือเปล่า ข้าต้องรีบถอยโดยเร็ว จิตใจของมันแข็งแกร่งเกินไป ฮ่ายอะไรกันนี่ถึงกับไม่กล้าบุกเข้ามาเลยเหรอ <laughs> งั้นก็ข้าพวกได้อยู่ข้างหลังก่อนแล้วกัน <laughs> คิดว่าจะผ่านข้า ได้งั้นเหรอ เอ๊ะ ตายซะย่าเออ เอ๊ะ ชิ ถอย บ้าเอ้ย ศิษย์น้องลี เจ้าพวกนั้นล่ะ ฮะ หนีหางจุกตูดหมดแล้ว ฮะ แค่ตัวคนเดียวจัดการผู้เชี่ยวชาญจากสามนิกายเนี่ยนะ มันยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่เนี่ย โอเคนะครับ ก็จบตอนนี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังรอเพจผู้แปลลงมาเยอะๆนะครับ แล้วผมจะทำลงทีเดียวเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปอย่างนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกผมนะครับ ช่วงนี้ผมช็อตนะครับ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องก็โอนมาได้นะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ